3 2 1ไป
ไอแดงไปก่อนเลย
พี่เคนจ๋าอย่าจ้า
เอ้ยรถช้าอย่าขวางทางเว้ย
เอ็มคว่ำไปแล้วเอ็มคว่ำไปแล้วเอ็มคว่ำไปแล้ว
อยู่รถ
ช้าอย่าก่อน
เอ้ยอะไรอ่ะไอ้บิว
เฮ้ยไปไหน
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ชิบหาย
เหินพี่วิรุธทีเดียว จะต่ำ
จะหลุดแล้วแต่ยังก่อน
รถรอดรถรอด
เฮ้ยพี่เกอร์ทำอะไรอ๋อ
วิใครขับไอ้โก้
เมื่อกี้พี่เกอร์วาร์ปแน่เลยเมื่อกี้วางยาผมเฉย
เฮียหมุนหมุนหมดเลยหมุนหมดเลย
โอ้โหแล้วใครจะตามเซเดียจีเดทานเอออย่างเงี้ยเล่นอย่างงี้
เฮีย
ไอโกไงพี่
3 4 S กูไปแล้ว
โอ้เอ็กโอยังยากจังหวะเนี้ยเอ็กโอก็ใกล้เคียงนะตอนเนี้ย
พี่เคนช่วยเต็มที่แล้วพี่
มึงไม่ต้องมาช่วยกูหรอกมึงหมุนให้มึงอย่า
ยับเลย
เน็ตเหลืองเน็ตเหลืองมันวาร์ปไปดิ